ช้างกินหัวแล้ว รู้สึกว่ามีน้ำลายโดนหัวอยู่ ผมมาเจอลูกสาวแล้วนะคะลูกสาวอยู่นี่นะครับลูกสาวเรา ก็ มี ป๊อกแอร์อยู่ข้างหน้าเนี่ยป๊อกแอร์ no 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 ป๊อกแอร์ไม่รู้ป๊อกแอร์ น่ารักอ่ะ หนูน่ารักไหมอ่ะ หนูชื่อดื้อฉันชน หนูน่ารักไหมอ่ะ ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับแป๊บนึง เย้ ป๊อกแอร์ เออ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  จิ้งจกน้อยแสนชน ผมให้มันเป็นจระเข้นะครับ FC บอกว่าเป็นจิ้งจก จิ้งจกน้อยแสนชน จิ้งจกน้อยแสงชงจะเดินถึงร้านแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว จิ้งจกน้อยมาแล้วจิ้งจกน้อยจิ้งจกน้อยอ้อมไปไกลว่ะ อ้อมไปนู่นเลยว่ะ มาถึงแล้วครับ ดูครับ เขาจะผูกก่อนนะ รู้สึกว่า จะ จิ้งจกนี่ หน้าตาไม่ค่อย สดชื่นเลยนะครับ โอ้ อะไรเกาหัวน่ะ ส่วนไวรัสก็หอบกินครับ มีน้ำผมกินไหมครับมีน้ำผมกินไหมครับ น้ำครับน้ำครับ มีน้ำผมกินไหมครับมีน้ำไหมครับ เฮเตอร์ก็ยืนอยู่หน้าพี่บัวนี่ เอ๊ะมันยืนเฮ็ดยัง พระเอกเนาะยืนอยู่หน้าพระเอกรอเนาะ ยืนอยู่หน้าดาราก็จะเป็นดารากันละเนาะ ดูบัวลอยครับ ลอย ลอย เทแท้ลอย ว้าเจมาแล้ว เจตามลูกมาติดๆนะครับเหลือ ชื่นกับ ลำพูนนะครับ ซื้อเลขแน่ซื้อเลขแน่ บัวว่ามันคือซ่าซ่าว่ะ เฮ้ยมีคนกินหม้อไฟอยู่นี่เหรอ ว่าไงฉาวอึ่ง คิดดิ สองตัวนี้หมดสภาพแล้วครับ ต่อไปตอนเย็นเป็นคิวเอง ใส่ชุดนี้กลับบ้าน อันนี้เป็น ของไวร้าย อันนี้ดีบัวให้ปล่อย ไวร้ายไวร้าย ใส่คู่ไว้มันกินเลยวะ ไวร้าย หิวน้ำมาลูกเอ้าคู่มาแล้วนี่ อ้าว ตกลงมันหิวหนังหรือไม่หิวอ่ะ เออหิวอยู่ เอาพี่บัวจะกินด้วยเหรอลูก เดี๋ยวพี่บัวเอากินสายยางนะลูก หนูอะไร ค่อยๆกินค่อยๆกิน วันนี้ควานสิงห์มาแต่เช้าเลยครับ สุดยอดเลยครับ เบาแล้วคือเบาน้ำยิงหัว เทียบเหรอฮะ เฮ้ยนี่คือนักสู้เลยดิถ่าย นี่คือนักสู้เลยดิ อะไรครับนี่คือจอมยุทธนะครับผม เฮ้ย ข้าถึงกินหัวแล้ว รู้สึกว่ามีน้ำลายโดนหัวอยู่ อู้ บัว ปกติไหมยกง่าถึงไหม วี แล้วมาตัวนี้มันเป็นอย่างหนึ่งมันยางน้ำตลอดเลยมาตัวนี้ ไอเตอร์มันรอกินข้าวด้วยนะครับผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ